เพิ่งก้าวเข้าสู่ EP 2 แต่ซีรีส์ XYZ ก็สร้างความเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้ตื่นเต้นกันสุดๆ ค่ะ เมื่อได้นักแสดงรับเชิญสุดพิเศษ ระดับสามีแห่งชาติ อย่างพี่ติ๊กเจษฎาพรมาแจกความละมุน ให้ทุกคนต้องร้องกรี๊ดกันหนักมาก และยังได้นักแสดงสาวดาวรุ่งอย่างปรางฉัตราโบสจากซีรีส์ My Dear Warrior มา tag team ร่วมมอบความพิเศษให้กับซีรีส์ XYZ อีกด้วยค่ะ วันนี้เราจะพาแฟนๆ ไปเจาะลึกเบื้องหลังแบบ Exclusive ตามมาพร้อมกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่นี่เลยค่ะ ฉากลานบินกันก่อนเลย ฉากนี้ PA ฉัตรของเราต้องมาต้อนรับองค์หญิงพันนิสา และพาไปอย่างที่ประทับนั่นเองค่ะสำหรับ production ฉากนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะเราใช้เครื่องบินเจ็ตในการถ่ายทำจริง ๆ เลยค่ะ แต่เอ๊ะ ท้องฟ้าวันนี้ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ย ทีมไฟของเราก็จัดให้เต็มที่ค่ะ เพิ่มความมีชีวิตชีวาในฉากนี้ได้ดีเลยทีเดียว และความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีสัมภาษณ์แบบ Exclusive ของพี่ติ๊กเจษฎาพรและน้องปรางฉัตรามาฝากกันด้วยค่ะ
สำหรับในเรื่องนี้นะครับผมรับบทเป็นปกรณ์ครับเป็นองครักษ์ขององค์หญิงจากประเทศภูติน character ในเรื่องนี้ก็มีความจริงจังนะครับเนื่องจากว่าเขามีอาชีพที่ทำงานอยู่ในวังแต่ว่าพอเวลาที่เขาอยู่กับเพื่อนหรืออะไรทุกอย่างมันก็จะ relax สบายๆแต่ก็มีความเป็นห่วงแล้วก็ระวังพยายามที่จะดูแลความปลอดภัยขององค์หญิงอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็รู้สึกดีๆกับองค์หญิง น้องปรางเนี่ยครับตั้งใจทำงานนะครับทำการบ้านมาดีเยี่ยมเลยสวยมากเลย <laughs> เหมาะกับการเป็นองค์หญิงอย่างยิ่งนะครับ
ระหว่างที่รอเข้าฉากนะคะ น้องปรางก็โชว์สเต็ปความพริ้วไปก่อนเลยค่ะหนึ่งแมทอุ๊ยเขาจับมือกันด้วยอะค่ะเขินไม่ไหวแล้วกอดกันหลาย take แบบเนี้ย แบ่งเดียนสัก take ได้ไหมล่ะคะน้องปราง แต่เห็นแบบนี้แล้วอยากจะสิงร่างน้องปรางเลยจริง ๆนะคะเนี่ยฟังความรู้สึกของพี่ติ๊กไปแล้ว เรามาฟังน้องปรางกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปรางฉัตรานะคะ ในเรื่องก็รับบทเป็นองค์หญิงพันนิสาค่ะ จากประเทศภูติณณ์ค่ะ เป็นเจ้าหญิงเนาะอยู่ในวัยแบบ 20อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีความนิ่งๆบางอย่าง แต่ด้วยวัยอ่ะก็เป็นเด็กคนหนึ่งอ่ะ มันก็เลยจะ มีหลาย moment อะที่บางทีเราก็เป็นตัวเราเองมากๆก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสแบบได้เล่นกับพี่ติ๊กก็เขินนะคะ แต่ว่าด้วยตอนนั้นมันถ่ายแบบกระชั้นชิดมากแล้วก็เลยเหมือนแบบโฟกัสที่แบบตัวละครมากอะสังเกตว่าเขาจะพยายามแบบเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่าเป็นคนเชียงใหม่ค่ะก็แบบอยากกินแอปอ่องอไหมเจ้าขึ้นมอเตอร์ไซค์ผิดด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ร่วมงานกับนักแสดงแถวหน้าแบบนี้น้องปรางจะตื่นเต้นแค่ไหนก็เต็มที่กับบทบาทจริงๆค่ะ กว่าจะได้ฉากห้องอาหารสุดปังอลังเวอร์ขนาดนี้เราไปสัมภาษณ์พี่ยุ้ยหัวหน้าทีม art ของฉากนี้กันค่ะ
ในเนื้อเรื่องอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับงานเลี้ยงของเจ้าหญิงที่เลี้ยงรับรองมาจากต่างประเทศใช่ไหมคะทีเนี้ยเราอ่ะเป็นคนไทยอ่ะเราก็อยากจะโชว์แบบดอกไม้ที่มาจากดอกไม้ไทยแล้วก็เอามาจัดในสไตล์ contemp ที่มีความเป็นไทยนิดๆแล้วก็ยังมีความ modern อยู่ดอกไม้ที่เอามาใช้อ่ะค่ะเราก็จะพยายามแบบ keep concept ของสีของห้องแต่ว่าการเล่น concept สีชมพูอ่ะมันจะดูน่าเบื่อแล้วมันจะดูหวานเกินไปก็เลยอยากจะใช้พวกทางสีขององค์ประกอบศิลป์นะคะสีน้ำเงินเฉดของแดงที่อยู่ในชมพูอย่างเงี้ยเอามาใช้เข้ามาในฉากอะไรเงี้ยเวลาที่เขาเรียกว่า balance ของสีมันอยู่ด้วยกันนะมัน จะสวยงามมากแต่เราก็รู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้ฉากเนี้ยมันดูสนุกแล้วก็ดูร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ยก็หยิบพวกดอกไม้หยิบพวกสีพวกพ็อปอะไรพวกเนี้ยค่ะเข้ามาใช้ให้มันเหมือนแบบโยงเกี่ยวข้องไปกับในเนื้อเรื่อง
สวยขนาดนี้เห็นแล้วเดียนไม่กล้ากินเลยละค่ะคุณผู้ชม production จัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้เรามาฟังพี่ติ๊กฝากซีรีส์กันหน่อยค่ะ
ฝากด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า XYZ นะครับตลอดทั้งเรื่องนะครับก็น่าจะมีความเข้มข้นสนุกแล้วก็ชวนให้ติดตามนะครับฝากด้วยนะครับ
พี่ติ๊กเนี่ยสามีแห่งชาติมาชวนดูซีรีส์ XYZ ขนาดนี้แล้วแฟนๆทุกคนต้องไม่พลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะสามารถติดตามรับชมซีรีส์ XYZ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20 นาฬิกาออกอากาศทางช่อง True Asian Mall หมายเลข 120 และ 239 หรือติดตามชมย้อนหลังได้ทาง True Vision Now และ True ID Plus